พระสงฆ์ 20 รูปประกอบพิธีทางศาสนาบริเวณส่วนจัดแสดงหมีแพนด้าภายในสวนสัตว์เชียงใหม่ เพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับแพนด้าหลินฮุ่ย ใน วันครบรอบ 7 วันการตายของแพนด้าหลินฮุ่ยค่ะในอูจื้ออู่กงสุลใหญ่แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สวนสัตว์เชียงใหม่ยังได้ร่วมกันนำช่อดอกไม้วางแสดงความไว้อาลัยต่อการจากไปของแพนด้าหลินฮุ่ย กงสุลใหญ่แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำจังหวัดเชียงใหม่ระบุว่าแพนด้านับว่าเป็นทูตสันถวไมตรีระหว่างไทยจีนนอกจากนั้นยังเป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับการวิจัยและก็สร้างความสุขให้กับผู้ที่พบเห็นค่ะ ที่ผ่านมาทางสวนสัตว์เชียงใหม่นั้นได้ดูแลแพนด้าเป็นอย่างดีสำหรับสาเหตุการตายคงต้องรอผลการผ่าชันสูตรร่วมกันนะคะระหว่างผู้เชี่ยวชาญจากจีนส่วนจะมีแพนด้าตัวใหม่มาทดแทนหลินฮุ่ยหรือไม่นั้นก็เป็นเรื่องการเจรจาระหว่างรัฐบาลในอนาคตค่ะ
ยังอยู่ในช่วงที่ว่าเราต้องมาดูสืบดูสาเหตุ แล้วก็ ค่อยมาสรุปผลงานของความร่วมมือ 20 ปี ของโครงการที่กำลังดำเนินการอยู่ในปัจจุบันนะครับ แล้วบนพื้นฐานนี้แล้ว คือผมคิดว่า เราเปิดกว้างฮะครับครับครับแล้วเราค่อยมา เจรจาด้วยกัน จีนไทยพี่น้องกัน เราไม่ใช่อื่นไกลเป็นมิตรประเทศอยู่แล้วครับครับครับ
ส่วนเรื่องการจ่ายสินไหมตามสัญญาประกันภัยที่องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ทำไว้กับบริษัทเอกชนด้วยทุนประกัน 15 ล้านบาท ทางบริษัทได้ประสานกับองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยเพื่อขอเอกสารผลการชันสูตรจากผู้เชี่ยวชาญของสาธารณรัฐประชาชนจีนโดยหากทางบริษัทได้รับเอกสารครบถ้วนแล้วก็จะมอบสินไหมให้กับองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยต่อไปค่ะ